สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพี่บุ้งกี่ที่ช่องนิรันทีวีอีกแล้วนะคะ วันนี้ อี พี สอง ค่ะ กับมือใหม่หัดเล่น ค่ะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการทำความรู้จักนะคะ ในฐานะเพื่อนคนรักหรือว่าทำให้คนเกลียด เริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ขยับไปใกล้ๆตัวละครที่เราจะทำความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ให้ปุ่ม Talk ตรงนี้ขึ้นมาค่ะ พอเรากดเข้าไปแล้วจะมีคำสั่งต่างๆขึ้นมามากมายค่ะ เช่นคำสั่งให้ตามเรามา คำสั่งกอด คำสั่งจูบ หรือว่ารอตรงนี้ก่อน หรือว่าการให้สิ่งของ สเตตัส อะไรอย่างนี้ แต่เราจะใช้ปุ่ม Talk ค่ะ แล้วก็เลือกเอาสองแถวบนนะคะ เพราะว่าด้านล่างน่าจะเป็นการดูหมิ่น หรือว่าการพูดจาไม่ดี เขาก็จะไม่เป็นเพื่อนกับเรา ถ้าทำแบบนี้เหมือนค่าความสนิทจะขึ้นยากมากเลยค่ะ เราวาร์ปไปร้านดอกไม้ซื้อดอกไม้ให้เลยดีกว่า ก็วาร์ปมาที่ร้านเค้กก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มวาร์ปมาที่ร้านดอกไม้ จากนั้นก็บินไปทางด้านซ้ายมือเลย จะเป็นร้านดอกไม้ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อดอกไม้ช่อโตๆไปให้ผู้ชายของเราเลยนะคะ เข้าไปใกล้ๆแม่ค้าแล้วกดที่ตะกร้าสั่งซื้อเลยค่ะ ซื้อไปเหมาหมดเลยละกัน มีเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> จากนั้นวาร์ปกลับมาที่บ้านบอยของเราเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะปุ่ม Talk ค่ะ แล้วไปที่ Gift นี่คือการให้สิ่งของแล้วค่ะ สิ่งของจะอยู่ในตะกร้าไอเทมเรานะคะ เวลาจะเช็คว่ามีหรือเปล่า ก็ยังไม่เป็นคนรัก ตอนนี้เป็นเพื่อนแล้วนะ เห็นไหมให้ช่อเดียวเพื่อนก็ขึ้นมาเลย เริ่มอารมณ์ดีเมื่อเจอเราแล้ว ไหนลองให้อีกสักช่อละกัน ว่าคนรักจะขึ้นมาหรือเปล่า อีกสักช่อก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เราซื้อมาสามช่อจะพอไหมเนี่ย อ่ะลองช่อต่อไป นี่ เปลี่ยนแล้วค่ะ ความสัมพันธ์เปลี่ยนมาเป็นคนรักแล้ว สังเกตดูจากที่หัวใจลอยนะคะ โอเคค่ะ เรามาลองใช้คำสั่งจูบกันเลยดีกว่า นี่ไงคะ บางคำสั่งมันก็อยู่ที่ความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ก็คือเหมือนตามเรามาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำความสัมพันธ์กันก่อน มันก็จะไม่ตามเรามา เราต้องมีความสัมพันธ์กับเขาก่อน เราต้องเชื่อมความสัมพันธ์กับเขาก่อนค่ะ ในฐานะเพื่อนซะก่อน จนเพื่อนขึ้นมาก่อน ว่าเราเป็นเพื่อนกัน มันถึงจะยอมทำตามเรา โอเคค่ะ จะปล่อยมือก็กดที่เจ็ต นี่ เดี๋ยวให้เขารอตรงนี้ก่อน ตอนนี้เราจะไปทำความสัมพันธ์ให้คนเกลียด ขอไปปิดตำรวจก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตำรวจจะจับเอา เพราะเราทำไม่ดี จากนั้นเราก็จะว้าไปหาเหยื่อเราเลยค่ะ มาที่ชั้นสองของโรงเรียน นักเรียนเยอะ ขอเลือกเป็นคนนี้ละกันค่ะ จากนั้นก็กดปุ่ม Attack เลยค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ นี่ มันก็จะมีการชุลมุนเกิดขึ้น เอ้า ทำไมในนี้มาตีฉันน่ะ ทำไมต้องมาทำฉัน ฉันไม่ได้ทำเธอนะ โอเคค่ะ เราก็ทำการต่อสู้กับนายคนนี้เลยละกัน เห็นไหมคะ แต้มความกดจำนวนคนขึ้นแล้วเป็นสองคน อุ้ย โอ้ คนเดียวสิ อุ้ยตายสู้ไม่ได้ กดที่ปุ่มนี้เลยนะ ดูโฆษณาแล้วก็ไปเกิดใหม่ ขอไปแก้แค้นก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ มันฆ่าเรา เราต้องกลับมาแก้แค้น ตายซะ นี่เลยค่ะ จำนวนศพก็มีนะคะที่เราฆ่า แล้วก็จำนวนคนเกลียดก็หายไปแล้วเพราะว่านางตายแล้ว ชุบได้ด้วยนะคะ กดไปที่ปุ่ม action ค่ะ แต่ต้องเข้าไปใกล้ๆกับศพก่อนนะ นี่มันก็จะแบกขึ้นมาจากนั้นเราก็ว้ามาที่วัดเลยค่ะ เพื่อที่จะทำการชุบนั่นเอง เราต้องขยับไปใกล้ๆกับฐานบูชาก่อนนะ ให้มันขึ้นปุ่มท้องมาเหมือนเดิมเลย แล้วก็กดปุ่มนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะทำการชุบ ห้าพัน เยน ไม่มีตังค่ะ ชุบไม่ได้ <laughs> ลืมว่าซื้อดอกไม้ให้ผู้ชายหมดแล้ว งั้นก็เอาไว้นี่แหละ ฝากท่านไว้ก่อนนะคะ เผื่อท่านใจดีเดี๋ยวชุบให้เอง ป่ะค่ะ ว่าไปบ้านผู้ชาย นี่ค่ะ จะเป็นการทำการเกลียด การทำให้คนรัก หรือกะ แล้วก็การฆ่าคนอะไรประมาณนี้ นี่คือคำสั่งให้ผู้ชายตามเรามานะ เราจะลองทำคำสั่งวิ่งตามดูก็คือ ได้ไม่จำนวนจำกัดเลยนะ ให้วิ่งตามเนี่ย ได้หลายๆคนก็ได้ เดี๋ยวไปหาหนูทดลองอีกสักตัวหนึ่ง ในร้านนี้มีคนด้วย คาเฟ่ หนุ่มเสื้อแดง ขอยืมตัวแป๊บนึงนะ เห็นไหมคะ เราจะใช้คำสั่งให้เขาตามเรามาก็คือไม่ได้ ถ้าเราไม่เคยพูดคุยกับเขามาก่อน เนี่ยเราต้องกดทอก่อน สักสองสามครั้งค่ะ เขาถึงจะตามเรามานะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเรามาช่วยกันหาเงินกันดีกว่า ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้พี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย